สวัสดีค่ะน้องก้างนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
น้องก้างมาจากไหนคะวันนี้
มาจากกระทุ่มแบนค่ะ
จะถามว่าวันนี้น้องก้างได้รับรถเนี่ยประทับใจในการบริการของหมวยหมวยเกรทคาร์แล้วก็พี่ยังไงบ้างคะ
ให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะถามอะไรก็ตอบให้ตลอดจะดึกจะดื่นยังไงก็ยังตอบหนูตลอดเลย
ค่ะ <laughs> เห็นไหมรีวิวดีมากนะคะ แล้วอันนี้ค่ะประทับใจในตัวรถแค่ไหนคะ
โอ้เห็นที่แรกก็ชอบเลยค่ะอยากได้เลยคันนี้สีดำด้วยค่ะชอบสีดำ
เป็นไงคะสภาพรถโอเคไหมคะ
ดีค่ะดีมากเลยสวยค่ะ
ดีเลยเนาะก็คือใหม่เลยเทียบป้ายแดงเลยนะคะ
ค่ะ
ก็น้องก้างมีคำแนะนำกับทางลูกค้าทางบ้านที่กำลังจะมองหารถสักคันยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าอยากดูรถก็มาที่หมวยหมวยได้นะคะที่นู่นให้บริการดีมากค่ะ
ค่ะ ทุกคนเลยเซลล์ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดบริการเหมือนกันหมดเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณน้องก้างมากๆนะคะ ที่ ให้ความไว้วางใจกับหมวยหมวยเกรทคาร์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ